สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมแล้วก็ติดตามทุกท่านเนาะอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกับผมสร้างมากนะฮะกับเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ เรือเดินสมุทรนะครับผมวันนี้เนี่ยเน้นเนื้อเลยนะครับเกี่ยวกับ ระบบความปลอดภัยนะครับผมที่บางระบบนะไม่ใช่ทั้งหมดแค่บางระบบนะ ที่เห็นเลยนะครับผมนี่คือเรือปลดนะครับที่ใช้บนเรือเนาะ ในเรือเนี่ยมีทุกลำนะครับสำหรับเรือเดินสมุทร แต่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับผมใช้งานอย่างเดียวเลยประจำหน้าที่ของเขาเลยคือใช้ในการฝึกลูกเรือเท่านั้นนะครับผม <laughs> คนที่อยู่บนเรือแล้วมีโอกาสได้ใช้นะได้ใช้นะครับไม่ได้รวมหมายถึงว่าการฝึกนะได้ใช้จริงๆเนี่ย ถ้าไม่เป็นคนโชคดีที่สุดก็เป็นคนโชคร้ายที่สุดนะครับผมเรือลำนี้เนี่ยเขามีไว้สำหรับ หนึ่งเดียวเท่านั้นนั่นก็คือการสละเรือใหญ่สละเรือใหญ่คืออะไรก็คือทิ้งเลยเนี่ยทิ้งเรือลำนี้นะครับผมเรือลำนี้เนี่ยเป็นเรือบรรทุกสินค้านะครับผมหมายความว่า หนีเอาชีวิตรอดง่ายๆนะครับผมหนีเอาชีวิตรอดเนาะเจ้าตัวนี้แหละนะครับผมเขาสามารถที่จะทิ้งตัวได้โดยกลไกด้วยมือนะครับผมมีโดยการปลดล็อกจุดต่างๆออกนะครับผมแล้วก็ทิ้งตัวลงไปเลยนะครับเขาจะมีรางนะเห็นไหมเอ่ยคานรางลงไปนะครับผมเขาจะไหลลงไปแล้วก็กระแทกกับพื้นน้ำนะครับผม เรือลำนี้บรรจุได้22คนเนาะภายในเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมช่วยชีวิตมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ยารักษาโรคนะครับผมอาหารน้ำดื่ม อุปกรณ์ช่วยชีวิต เกี่ยวกับอุปกรณ์การสื่อสารนะครับผมเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับแล้วก็พวกพลุสัญญาณต่างๆนะครับผม รวมไปถึงอุปกรณ์ปฐมพยาบาลด้วยนะครับในนั้นเขาก็จะมีกัน ในคนประจำเรือเนี่ยเขาจะมีสถานีฝึกอยู่นะครับผมฝึกการใช้เจ้าตัวนี้แหละ ทุกเดือนนะครับผมเขาเรียกว่าฝึก สถานีสละเรือใหญ่เนาะเขาจะฝึกกัน ไม่ว่าจะเป็นลูกเรือในระดับชั้นต่างๆนะครับเขาก็จะมีหน้าที่ของเขาแหละเวลาสละเรือใหญ่เนี่ยเขาจะเข้าไปรวมพลอยู่ในนั้นนะครับผม เวลาสละเรือใหญ่เนี่ยเขาจะมีสัญญาณที่รู้กันนะครับภายใน คนเรือนะครับผมส่วนมากเขาจะใช้สัญญาณกริ่งหรือสัญญาณอะลามเนาะ สัญญาณอะไรนะสั้น7ยาว1เขาจะมีสัญญาณปี๊ดปี๊ดปี๊ดเนี่ย7ครั้งแล้วก็ยาว1ปื๊ดไปเลยแล้วอาจจะนะครับผมตามด้วยเสียงประกาศนะครับผมประกาศประกาศสละเรือใหญ่สละเรือใหญ่ประมาณนั้น <laughs> ทุกคนเขาก็มารวมพลกันแล้วก็เข้าไปอยู่ในเรือลำนั้นนะครับแล้วก็ทิ้งลงไปเลยนะครับผม แล้วก็กระบอกไฮดรอลิกที่เห็นเจ้าตัวนี้เห็นไหมเอ่ยนี่คือกระบอกไฮดรอลิกนะครับเขามีไว้สำหรับการเก็บกู้เรือนะครับผมเวลาฝึกเท่านั้นนะครับนู่นก็จะเป็นตะขอเห็นไหมเอ่ยตะขอสีส้มนะครับผม ตะขอใหญ่2ตัวซ้ายขวาเนาะ เขาเอาไว้เก็บกู้เรือนะไม่เกี่ยวกับการสละเรือนะครับผม เพื่อความปลอดภัยของคนประจำเรือนั่นเองนะครับผมเราไปเอ้งเต้งเอ้งเต้งอยู่กลางทะเลนะครับผมข้างล่างก็น้ำพื้นมหาสมุทรข้างบนก็ท้องฟ้านะครับผมแล้วก็ดาวเดือนนะครับไม่มีใครมาช่วยเราได้นะครับผมเวลาเกิดปัญหาขึ้น ก็นี่แหละเรือลำนี้ช่วยได้ไอ้เจ้าตัวนี้เรือลำหนึ่งอันนี้อยู่ในเรือมีทุกลำนะครับผมเจ้าตัวนี้ ถ้าไปเที่ยวกันเนี่ยอย่าคิดนะครับผมว่า เป็นระเบิดน้ำลึกนะฮะถ้าอยู่บนเรือรบ <laughs> เจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าแพชูชีพเห็นไหมเอ่ย นี่เขาเรียกว่า life raft life raft life raft นี่คือการใช้งานของเขา เอาแบบครับ ใครอ่านออกแปลได้ก็ดูกันนะครับผม life raft นี่ลักษณะการใช้งาน อีกตัวหนึ่งเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้ สำหรับสร้างมากเนี่ยนี่เอ่ยเจ้าตัวนี้ สร้างมั่งเองเนี่ยก็ ใช้เป็นนะครับใช้เป็นพูดง่ายๆเลยใช้เป็นเขาจะมีกรณีหนึ่งก็คือ มีอัตโนมัติแล้วก็ใช้ด้วยมือเนาะใช้ด้วยมือเขาก็จะปลดเจ้าตัวนี้ออกเห็นไหมเอ่ยนี่กิ๊บล็อกกิ๊บล็อกเขาเรียกกิ๊บล็อกเจ้ากิ๊บล็อก ปลดออกแล้วก็เอาเชือกเส้นนี้ดึงออกนะครับผมเขาก็สามารถที่จะ ปลดแล้วก็ยกเจ้าลูกกลมๆเนี่ยนะครับผมออกไปนอกตัวเรือนะครับผมแล้วก็โยนลงไปเลยแล้วก็จะสาวเชือกตัวนี้เห็นไหมเอ่ยสาวเชือกตัวนี้ ข้างในมันจะเป็นถังแก๊สนะครับผมถังบรรจุแก๊สเฉื่อยที่ไม่ติดไฟนะ เวลาเรากระตุกเต็มที่เนี่ยสลักนิรภัยมันเปิดนะครับผมเขาจะปล่อยแก๊สเข้ามาใน เขาเรียกในแพมันเป็นแพลมนะครับผมเป็นแพลมหรือแพยางเนี่ยมันจะกางออกเลยครับดันเจ้าเชือกตัวนี้เห็นไหมฮะเจ้าเชือกหรือระบบซีลต่างๆนี้ให้ขาดออกจากกันนะครับผมแล้วก็กางออกมาเป็นรูปแบบนี้เลย กางรูปแบบนี้ รูปแบบไหนเอ่ยนี่รูปแบบนี้รูปแบบนี้มันจะกางออกเป็นรูปแบบนี้เลย เนี่ยเจ้าตัวนี้นะ แล้วอีก ลักษณะหนึ่งก็คือการทำงานอัตโนมัติการทำงานอัตโนมัติแบบไหนเอ่ยเจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าคัตเตอร์นะครับคัตเตอร์ มันจะทำงานต่อเมื่อเรือลำนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยจมลงไปในน้ำนะครับผมอาศัยแรงดันน้ำ เขาแรงดันน้ำเนี่ย1 เมตรแรงดันน้ำเท่ากับ1 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรใช่ไหมอันนี้น่าจะประมาณ นี่เลยเขาบอกว่า1 ถึง 5 เมตรนะครับผม 1.5 เมตรถึง 4 เมตรเนี่ยเจ้าตัวนี้จะตัดนะครับผมตัดเชือกเส้นนี้ออก มันจะเป็นคัตเตอร์อัตโนมัตินะครับตัดเชือกเส้นนี้ออกปุ๊บ ระบบต่างๆมันจะหลุดออกไปเลยนะครับผมแล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องในน้ำนะครับผมส่วนเชือกเส้นนี้เชือกปลายมันใช่ไหมเชือกปลายมันเนี่ยมันก็จะถูกติดไว้กับระบบอยู่นะครับผมซึ่งมันจะไม่ถูกตัดนะไอ้เจ้าเชือกเส้นนี้ แล้วเมื่อเชือกเส้นนี้ถูก เรือดึงหรือถือการดึงจนสลัก ถังแก๊สข้างในเปิดออกเนี่ยมันก็จะกางอัตโนมัตินะครับผม ข้างในนี้มีอะไร มันจะมีน้ำมีอาหารมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตดำรงชีพต่างๆมากมายแม้กระทั่งไลสูตร ไลสูตรคือเจ้าตัวนี้ เจ้าสูตรตัวนี้ที่จะใช้เกี่ยวกับความหนาวเย็นนะครับผมสำหรับ ในภูมิอากาศที่มีอากาศเย็นอาจจะมีแต่บางลำอาจจะไม่มีนะ นี่คือความปลอดภัยในเรือนะครับผมเกี่ยวกับชีวิตเราเลยแหละ และเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเรือใช้งานทั่วไปนะครับผมหรือ อีกหลักๆของมันเลย ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลนี่เห็นไหมเอ่ยรูปเขา ตัวแทนนะครับผมเจ้าตัวนี้เนี่ยคือตัวแทนที่คนที่ถูกช่วยเหลือเจ้าตัวนี้คือตัวแทนของคนที่ช่วยเหลือนี่เจ้าตัวแทนของเรือลำนี้พื้นน้ำอันนี้เขามีไว้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลเรือลำนี้หรือนะครับผมใช้งานทั่วไปก็ได้นะครับผม นี่เลยเจ้าตัวนี้ควบคุมด้วยเครนตัวนี้เครนตัวนี้นะครับไม่เหมือนกับเครนที่ใช้อยู่บนบกทั่วไปนะครับทำไมเอ่ยมันสามารถทำงานได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ระบบไฟฟ้าก็ได้นะครับผมในสถานีฝึกเขาก็มีการฝึกนะครับผมฝึกการใช้เรือลำนี้เนี่ยก็อาจจะใช้ไฟฟ้านะครับผมในการเก็บในการ เอานำเรือลำนี้ลง เดี๋ยวพูดถึงเครนก่อนแล้วกันเนาะนี่เครนเจ้าตัวนี้ใช้ระบบไฟฟ้านะครับผม หรือใช้ระบบ manual คือเจ้าตัวนี้อันนี้คือปั๊มมือนะครับโยกเอาใช้ไฮดรอลิก นี่ อันนี้ระบบใช้มืออันนี้เบรกนะครับผมเบรก เดี๋ยวดูรอบๆก่อนนะครับดูรอบๆก่อน อันนี้ สุดๆเลยตั้งกล้องอันนี้นึงนี่เห็นไหมเอ่ยนี่คือถังไฮโดรนะครับผมถังไฮโดรเขาเรียกว่าถังไฮโดรเนาะเอาง่ายๆถังไฮโดรมันเป็นถังอากาศถังลมนะครับผมข้างในจะมีอยู่2ส่วนส่วนที่เป็นน้ำมันไฮดรอลิกกับส่วนที่เป็นลมนะครับเจ้าถังไฮโดรเนี่ย เอาไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินนะครับผม เวลาเราจะใช้ถังไฮโดรเราจะใช้ยังไงเอ่ย เราจะทำการปั๊ม น้ำมันไฮดรอลิกที่มีแรงดันเนี่ยอัดเข้าไปในถังไฮโดรนะครับผมเพราะว่าถังไฮโดรเนี่ยเขาจะมีลมอัดไว้แล้วนะครับผม อัดน้ำมันไฮดรอลิกเข้าไปในนี้ให้เกิดแรงดันนะครับตามคู่มือกำหนดสมมติว่าเขากำหนดอยู่ที่200บาร์เราก็อัดเข้าไปในนี้200บาร์ ไอ้เจ้าถังไฮโดรเนี่ยมีหน้าที่เดียวของเขาก็คือ สวิงนะครับผมสวิงนำเรือลำนี้เนี่ยออกนอกตัวเรือนะครับผม โดยที่ไม่ต้องใช้ระบบไฟฟ้า เขาจะมีวาล์วมีระบบกลไกต่างๆนี่เจ้าตัวนี้ เจ้า handle ตัวนี้เนี่ยกระตุกนะครับผมกระตุกสำหรับใช้ไฮโดรนะครับผมมันจะมีตะขอมือตรงนี้เห็นไหมเอ่ยเนี่ยตะขอมือ เจ้าตัวนี้นะครับผมเนี่ยตะขอมือถ้าเราขึ้นไปอยู่บนเรือลำนี้แล้วเนี่ยเราจะกระตุกตะขอมือเจ้าตัวนี้นะครับผม ให้ ทั้งสวิงแล้วก็ ยกเรือออกไปนะครับผม ส่วนการเลีย ไม่ใช่ใช้ลิ้นเลียนะครับภาษาเรือเวลาเอาลงยกลงเนี่ยเขาจะเรียกว่าเลียหรือหะเลีย เวลาเอาเรือลงนะพูดง่ายๆเขาจะใช้เจ้าตัวนี้เห็นไหมเอ่ยนี่ลูกตุ้มเบรกนะครับผมเวลาเรายกเชือกตะขอนะครับ มันจะลังตัวนี้ตัวเบรกขึ้นปุ๊บโดยน้ำหนักของตัวเรือ มันจะทำให้รอกตัวนั้นฟรีนะครับผมรอกเก็บสลิงเห็นไหมเอ่ยสลิงเส้นนี้ มันต้องขึ้นไปดูข้างบนนะถึงจะเห็นชัดๆแต่ผมขึ้นไปไม่ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยผมไม่ขึ้นแล้วกันเจ้าสลิงตัวนี้เนี่ยเจ้ารอกตัวนี้นะครับผมโลนสลิงเจ้าตัวนี้มันจะฟรีถ้าปลดเบรกตัวนี้ ยกเจ้าลูกตุ้มนี้ขึ้นนะครับผม พอมันฟรีปุ๊บเนี่ยตามน้ำหนักของตัวเรือเลย มันจะหย่อนลงของมันเองโดยอัตโนมัตินะครับ ด้วยตัวของเขาเอง แล้วตะขอตัวนี้ ตะขอเจ้าตัวนี้ก็คือตะขอยกเรือ มันจะเป็นตะขอเกี่ยวเรือนะครับผมสามารถปลดออกได้โดย ด้วยมือนะครับด้วยมือเท่านั้นสำหรับคนที่อยู่บนเรือก็จะปลดออกนะครับผมส่วนตะขอนี้คือตะขอใช้ยกของทั่วไปนะครับผม เวลาไม่ฉุกเฉินเขาก็ไม่ได้ใช้นะครับ แต่เจ้าตะขอตัวนี้เนี่ยใช้งานทั่วไปก็ใช้ระบบไฟฟ้านะครับผม ไฟฟ้าส่วนระบบนี้เขาจะใช้ระบบ Emergency ได้นะครับ ก็คือใช้ระบบ ทำงานด้วยมือนะครับผมคือใช้ในการหย่อนเท่านั้น
เราจะกลับกันแล้ว
เอาเหรอ โอ้อันนี้ฝาสกายไลท์นะครับเขาเรียกฝาสกายไลท์
แจรถอยู่ไหน
อยู่นี่
เอาแจรถมึงอะ
อ้าวเหรอโอ้ เขาจะกลับกันแล้วนะครับ อันนี้ฝาสกายไลท์ลงห้องเครื่องนะครับผมแค่นี้แหละกลับบ้านก่อนนะครับ หิวข้าวแล้วด้วย bye bye จุ๊บจุ๊บ